ดีลักคอมฟอร์ตทิชชู่แบบดึงแขวนได้อีกแล้ว กระดาษทิชชู่หนา สี่ ชั้นพันแผ่น ในราคาเท่านี้นี่ได้ถึง เก้า แพ็คเลยนะคะ ซื้อมาทีหนึ่งก็ใช้แบบจุกๆ ใช้แบบลืมๆกันไปเลยทีเดียว สั่งมาหนึ่งกล่องเลยค่ะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันก็จะใช้ทิชชู่เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะคะ คิดว่าถ้าสั่งแบบลังแบบนี้คุ้มค่ามากที่สุดแล้วค่ะ แกะออกมานะคะ ในหนึ่งลังนี้ก็จะได้ เก้า แพ็คจุกๆ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบรูปแบบใหม่นะคะ เป็นน้องห่อสีเหลืองค่ะ น่ารักมาก ในหนึ่งกล่อง เก้า แพ็คเขาแถมตะขอแขวนแบบใสนะคะ มาให้ สาม อันแบบนี้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพของทิชชู่เลยเขาเหนียวนุ่มจริง ๆนะคะ เพราะว่าสั่งยี่ห้อนี้อยู่ยี่ห้อเดียวเลยค่ะ ทั้งหมดก็สั่งใหม่หมดก็สั่งใหม่ แล้วเขาก็ขยันออกลายออกสีใหม่มาให้เราด้วยนะ อย่างครั้งก่อนพี่เมย์สั่งมาเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นรูปโบค่ะ เราก็นำตะขอใสที่เขาให้มานะคะ เอามาติดได้เลยค่ะ ติดตรงไหนก็ได้เพราะตะขอเขาก็เหนียวแน่นมากๆเลยนะคะ พอติดตะขอแล้วก็สามารถแขวนแล้วก็ใช้งานเห็นไหมคะ ใช้งานได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ ชอบทิชชู่แบบแขวนแบบนี้มากเลยค่ะ เพราะเวลาใช้งานเราก็แค่ดึงดึงออกแบบนี้เลย เนี่ยเนี่ยถ้าใครใช้ทิชชู่แบบเป็นชีวิตจิตใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยในตะกร้าสีเหลืองแปะไว้ให้แล้ว